กิจกรรมความเพียรมหาจัก,กรพรรดิยอดดวยสองครั้งที่แปดวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบทที่สิบสามบทสวดพระคาถาคินนบัญชร ยาสนากตาปุถธเจตวามารังสาวะนังจตสัะจาสะภาระสังเยปิวิงสุนาราสะภาตันหังกะราทะโยพุตตาอัตเวสตินายกาส เพื่อปัติทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสารสีเสปติทิตโตไมหังพุทโธธรรมโอตวิโรจน์เนสังโฆปัติทิตโตไมหังโอเรสาปะกุนากะโรหะทะเยเมอนุรุโตสารีปุ โตต้าท่าขเนกกนทัญโยปิทิภาคาสามิงโมคคัลานุตาวามะเกทะาขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานะทาราหุรากาสะโปจะมหานาโม อุพาสุงวามโสตเกเกสะโตเปเทพาคาสามิงโสริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิตโตมุนิปุงขาวะกุมารากาสะโป เถรูมาเหสิติตวาทโกโสไมหังวัฒเนียนิจังปฏิทาสิภุ้าเการุณโนอังคุริมาโรจอุปารีนัสิวะลิเทราปะติเมชาตานาลาเตติละคามะมะ เศสะสิตมหาเถระวิกิตาชินาสาวกาเอตาสิตมหาเถระจิตาวันโตชินโอรสาช,าชาลันตาเสราเตเชนั่งคามัเเคสุสันติตาราตานางปุราโตอาเสธาเขนเมตสุตตะกัาง ทศคังปัจจโตอาเสวะเมอังคุลิมาลกังคันละมุระปิฏตัญจะอาตนาติยสุ ตากังอากาเสษตรธาณะอาเสเสสะปะการาสัิตาจินานานาวราสังยุตตาสตาปะการาลังกตากวาตปิตาทิสันชาตาพาหิราชาตุปตะวะอาเสสาวินัายังยัน ตัอันันตาทีนาเตจสัวัสโตเมสเกเตนะสตาสามพุทธปัญชาเลจินาปัญชรามาจามเหวิหารต่างเมตะเลสัทาเปเรนตุมังสสเพเตมหาปุริสาสัพเพเจวะมันโตสุขโตสุรภโ ชินานุภาเวนะชิตโตปัทวธรรมานุภาเวนาชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนาชิตันตารายสะธรามานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพอาหุงสหาสมาพเนมมิตาสาวูทานตางังกรเมขะรางอุทิตาโคราสาเซนามาราธานาทิธรรมมะบิินาชิตตวามุนินโทตัทนเตชาสะ าวตุเตชะยมังคะลานิมาราติเรกามปิยุจิตาสัพพราติงโกรัมปนะลาะวะกะมะขามถาทายาขังขันเตสุทากวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสัภาวะตุเตชยมังคะลานินา ลาคิริงกาชาวรังอาติมาตะพวตาภาวคิจากามาสนวาสุธาผู้นันตังเมตตาบุเสกวิธีนา ทิตะวามุรินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยะมะฆาลานิโอเคตคาคามาติหัตถสุทาปุนันตังทาวันติโยชนะปางคุริมะลาวันตังอิ เจเพสังกาตะมโนทิตตะวามูนินทัวตันเตชะสะปะวัตุเตชะยามังคะลานิกาตะวานักะตะมูเทรังอิวะคาพินิยาจินจายาทุทวัจนะ ชนะกายามาเชสันเตนโสมวิตินาทิตาวามุนิรัวตันเตจัสสาวตุเตชยมังคลานิสัจวิหายามติสัจกวาทัเกตุปาทาพิโรปิตามังอติอันทั ภูตตปัญญาปเทปะชาลิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสัพวะตุเตชยมังกะลานินันโทปะนะท้าผูชัคังวิผูทังมะเหตยิงขวูดแตนะเถระผู้ชักเคนัทมาปยันโตเห ตัวปะเทสวิชินาชิตตวามุนินตัวตันเตจัสภวตุเตชยามังคะลานิทุก คาหะทีที่ผู้ะเคนสุธาหาสังพราม,มังวิสุทธิชุติมิตทิะกาพิธานะาญาณะคาเทนะวิธีนาะชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชัยมะกาลานิเอตาปิพุทธาชัยมะกะละอัต สคาทาโยวาจโนทิ่นาทิเนสารเตมาตันทเทหิตะวนานเนกวิวิธานิจุปะทาวานิโมคังสุคังอธิคัมมยานโรสปัญโย มหาการุณิกนาทหิายัสสะาะปานินางโกเรตวารามีสาวาปโตสัมพุทธิมุตตังเอเตนะสาวาเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ยันโตโพธิยามมเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชายสุชยมะกะเลอปะราทิตะปานังเกเสเสปะฐมิโปปาเลอภิเสเกสาภาพุทธานะอา อาปะโตปะโมทาเตสุนะัตังสุมังกะลังสุป,ปะพาตังสโสหิตังสุขโนโสโมโหโตจะสุยธรรมพรามาจาริสุป,ปะทถะขินังกายกรรมวาจากรรมปะทถะขินังปะทถะขินังมโนกรรม ปานิเทเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกาตตะวานาลาพันปะเถปะทะาขีเมปะวะตุสาพามังคะลังราคันตุสาพะเทวตาสา พระพุทธานุภาเวนะสะทาโสเถพระวันต AH> ุเตภพระวตุสัพพมังคลังราคันตุสะพระเทวตาสัพระธรรมานุภาเวนะสะทาโสเถพระวันตุเตภพระวตุสัพพมังคลรังราคันตุสะพระเทวตาสัพระสังฆานุ พาเวนัสธาโสติภาวันตุเตบทที่สิบห้าปติธานคาถา,ายาเทวตาสันติวิหารวาสิีทูเปะคาเรปัวที่คาเรตาหิงตาหิง ตาธรรมะธาเนนะภวันตุปูชิตาสวดเทิงการวนเตทวิหารมันดาเลเทราชัจมาชานวกาจักพียกาวสารามิกาธาณปะเตอุปัสกากามัจเตสนิกรมาจจอิสระ สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภูชาเยปิตอันตสัมภาวะสังเสทธชาตาอัตวะปะปาติกานิยานิกังธรรมวรังปิจตเตสะเพทุคัสสะกรนตุสังขยัง ตัวตีรังสตตังธรรมโมธรรมะเทราจัพุกาลาสังโฆโหตุสัมมาโควะอาทายาจะหิตายาจะอัมเภระขตุสัตธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนพุทดิงสัมปาภุญญาธรรมเมอริยาปเวทิเต ปัสนาหนโตสพเพปิปานิโนพุทศสเนสัมมาธารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสตุพุทธิภาวายะสตานสัมมิทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังราคันติปุตตะกลางเอวังธรรมเมนราชาโ ปะชางราคันตุสัพาธาบท 16. ที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกาพยาปัตาจานิพยาโซกปัตตาจานิโซกะหุนตุสัาเพปิปานิโน เอตาวตาจาัมเหหสัมปตังกุลยสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพนธาภาวนาภิรตาหนตุฆัจฉันตุเทวตาคตาบท ที่สิบเจ็ดสุคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสวที่โหนตุนิรันตรงังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนโสที่โหนตุ นิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสวสดิโพนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระรัปัตตาปัเจกานันจะยังระลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพ AH, ันธามิสาปสู่สัพเพพุทธาพระราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสาปสู่สัพเพพุทธาพระราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสาปสู่ สัพเพพุทธาพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนาระคั่งพันธามิสาพสูสัพเพพุทธาพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนาระคั่งพันธามิสาพสู ัพเพผูทธาพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามิสาพระสู้สัพเพผูท้าพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามิสาพระสู้สัพเพผูทธาพระรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อะระหันตานันตเตเจนะระคั่งพันธามิสะภัสู aty, Viele, ุปะเพพุทธาพระลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพะลังอะระหันตานันตเตเจนะระคั่งพันธามิสะภัสสุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้คูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพรประิษจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน สาธุ <c oughs> บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลขอผลวันนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชน,นะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจัตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะภะเพินขออนุโมทนาบุญกับ ครอบครัวยอดเสถีรทุกท่าน